สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวนา สายมะลิทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มา มาสอนวิธีการ รักษาต้นข้าวนะครับ ที่อยู่ในลักษณะ น้ำสกปรกนะครับ น้ำไม่สะอาดนะครับ น้ำที่มีอินทรีย์วัตถุเยอะนะครับ อย่างเช่นน้ำขี้ไก่ น้ำขี้งัว น้ำขี้หมูนะครับ อันนี้คือลักษณะแปลงนาที่ โดนน้ำ ขี้หมูเข้านะครับ คุณเห็นไหมครับว่า ลักษณะข้าวถ้ามีน้ำขี้หมูเข้าเนี่ย ถ้าเป็นนาปังเนี่ยไม่มีปัญหาครับ การดูแลรักษามันง่ายนะครับ เพราะว่าใบนาปังเนี่ยมันแข็ง มันแก่ง แล้วใบเนี่ยมันตั้งตรงได้ดีกว่าข้าวมะลินะครับ แต่ข้าวมะลิเนี่ยเมื่อมันไปโดนน้ำสกปรกหรือว่าน้ำขี้หมูขี้งัวขี้ไก่เนี่ย ข้าวมันจะงามแล้วก็เฟื้อใบมากนะครับ หลังจากอาการที่มันเฟื้องามใบแบบเนี้ยนะครับ อย่างที่ท่านเห็นอยู่แบบเนี้ย ลักษณะข้าวแบบเนี้ยนะครับ เดี๋ยว หลังจากเราฉีดยาเรื่องเพลี้ยหนอนเชื้อรานะครับ และเราห้ามใส่ปุ๋ยเกล็ดหรือปุ๋ยทางใบทุกชนิดนะครับ เพราะว่าใบข้าวมันเขียวแล้วก็งามอยู่แล้วนะครับ การที่เราไปใส่ปุ๋ยเกล็ดหรือว่าปุ๋ยทางใบเนี่ย จะทำให้ใบตรงนี้มันเน่ายุบ นะครับ และหลังจากที่เรา ฉีดยาไปเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณจะสังเกตได้ว่าเราต้องระบายน้ำเนี่ย ทิ้งให้แห้งแบบนี้เลยนะครับเนี่ย คุณต้องระบายน้ำทิ้งได้ ถ้าระบายน้ำทิ้งไม่ได้ คุณจะแก้ปัญหาเรื่องเชื้อราไม่ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวหลังจากสภาพข้าวแบบที่คุณเห็นแบบนี้ อีกประมาณ สิบห้า วันนะครับ ข้าวจะเริ่มยุบ นะครับ แล้วใบจะเริ่มแห้ง แล้วใบก็จะเริ่มเน่าแห้ง แล้วก็ยุบตายไป ทำให้ข้าวเนี่ยจะเริ่มแห้งเหี่ยว แล้วก็ตายเป็นหลุมๆหย่อมๆ วิธีแก้ของเรานะครับ เราจะระบายน้ำแปลงนาเนี่ย ให้แห้งแห้งแบบนี้เลยนะครับ แห้งให้เหมือนพื้นดินแบบนี้เลย แห้งแบบเราเดินลงไปไม่มีอาการติดดินติดลม หรือเราสามารถ วิ่งลงไปในนาได้เลย โดยที่เราไม่มีดินติดเท้านะครับ อันนี้คือเทคนิคการแก้ปัญหาเรื่องน้ำสกปรกน้ำโสโครกนะครับ เพราะว่าข้าวแบบนี้ถ้าคุณ เอาน้ำเข้านะครับ หรือว่าใส่ปุ๋ยหรือว่าฉีดทางใบด้วยปุ๋ยเกล็ด พังกับเสียนะครับ เพราะว่าสภาพแบบนี้หนอนแมลงเชื้อราหนอนกอบัว มีทุกอย่างนะครับ และต้นกำเนิดของมันก็คือไวรัสนะครับ แล้วก็เชื้อรานะครับ มันจะเข้ามาสุมทำให้ข้าวเนี่ยยุบเสียหาย ฉะนั้นเราจะต้องระบายน้ำเพื่อให้ข้าวเนี่ยใบตั้งครับ ไอใบที่มันโค้งงอเนี่ยปล่อยมันเดี๋ยวมันจะยุบเสียไป เราเน้นไอใบที่มันตั้งขึ้นมาใหม่นะครับ หลังจากเราระบายน้ำแห้งหมดแล้วปุ๊บเนี่ย เราสามารถเดินเหยียบได้โดยที่ ไม่มีดินติดเท้าแล้วเนี่ย เราก็จะเริ่มทำการตัดนะครับตัดปลายใบทิ้งหมดเลยนะครับตัดตัดเหมือนเราตัดหญ้านั่นแหละครับตัดทิ้งหมดเลยเฉพาะแปลงนี้นะครับ ส่วนแปลงที่ไม่ได้โดนน้ำสกปรกเข้าเนี่ย คุณจะเห็นลักษณะข้าวเนี่ยมันจะสีคนละสีกันเลยอ่ะเห็นไหมครับว่าแบ่งแยกกันออกเลยเนาะนี่นะครับฝั่งซ้ายไม่มีน้ำอะไรเข้านะคุณดูฝั่งขวาครับเป็นไง นี่นะครับ คนที่ชอบอะไรงามๆอ่ะ คุณอยากงามอ่ะมันทำไม่ยากหรอก ข้าวอ่ะทำให้เขียวทำให้งามอ่ะมันกระจอกครับ แต่คุณจะทำให้สีข้าวอ่ะมันออกมาแบบนี้ได้ยังไง ใบพอดีนะครับใบโค้งงวยนิดๆออกสีตองหน่อยๆเขียวนิดๆนะครับเขียวอมตอง มันจะสวยกว่าไหม หรือคุณจะทำข้าวที่มันเขียวแบบนี้ คุณก็เลือกเอานะครับผมจะบอกเลยนะว่าแปลงเนี้ยนะครับจำนวนสามไร่เนี่ย นาแปลงเนี้ยสามไร่เนี่ยหมดสิทธิ์ได้ข้าวมะลิไร่ละตันแน่นอนครับแปลงเนี้ยทำไม่ได้แล้วนะไร่ละตัน อย่างไอ้พวกเนี้ยยังมีลุ้นครับเนี่ยพวกอันเนี้ยสามแปลงเนี้ยยังมีลุ้นไร่ละตันอยู่นะครับไอ้ที่สีมันออกตองๆเห็นไหม สีข้าวเนี่ยมันจะออกเป็นสีเดียวกันหมดเห็นไหมครับนี่ เห็นไหมครับสีเดียวกันแล้วคุณมาดูแปลงนี้ เห็นไหมครับ เห็นไหมสภาพความแตกต่าง ฉะนั้นวันนี้เรามาแนะแนวแนะนำการแก้ปัญหาข้าวใครที่โดนน้ำสกปรกเข้านะครับ แนะนำให้ระบายน้ำทิ้งถ้าระบายน้ำทิ้งไม่ได้เสียกับเสียครับ และแปลงนี้เราจะไม่มีการใส่ปุ๋ยเม็ดสักเม็ดเดียวก็ไม่ใส่ ปุ๋ยเกล็ดทางใบเราก็จะไม่ฉีดนะครับเราจะฉีดแค่พวกกรดอะมิโนแมลงเชื้อรานะครับแล้วก็ พวกแคลเซียมโบรอนนะครับเน้นปุ๋ยเกล็ดเราจะไปเน้นตอนที่ข้าวมันเลิกงามใบแล้วนะครับหรืออาการข้าวเป็นใบแบบนี้เมื่อไหร่เราถึงจะเริ่มใส่ปุ๋ยบำรุงนะครับ ไม่งั้นเราก็จะไม่ใส่นะครับอันนี้ก็คือเทคนิคการดูแลรักษาข้าวใบเฟื้อใบงอใบงามนะครับ ส่วนใหญ่นาปีเนี่ยมันทำยากถ้ามาโดนน้ำสกปรกแบบนี้นะ แต่ก็ต้องทำนะครับเพราะว่าเราจะทำแล้วก็ฝึกเรียนรู้กับตัวเองไปเรื่อยๆนะครับผมไม่ได้ย่ำอยู่กับที่นะครับ เราจะได้รู้วิธีการแก้ไขไงว่าข้าวงามแบบนี้เห็นไหมครับคนละสีกันเลยเนาะเห็นไหม นี่แหละครับ และอีแปลงนี้เราก็จะไม่เอามันไปอยู่แปลงไหนนะครับมันก็จะอยู่แต่แปลงนี้แล้วเราก็จะปล่อยลงคลองทิ้งไปอย่างเดียวนะครับแปลงนี้สภาพข้าวก็จะสีเหมือนกันเห็นไหมครับ สีข้าวเหมือนกันหมด ข้าวแปลงนี้ทั้งหมดยังไม่มีการใส่ปุ๋ยสักเม็ดเดียวนะครับ และก็ยังไม่มีการ ทำอะไรเกี่ยวกับปุ๋ยเลยนะครับมีเพิ่งฉีดยาฆ่าหญ้าไปหนึ่งเข็มนะครับและก็ฉีดยาแมลงเชื้อราไปอีกหนึ่งเข็มนะครับเป็นเข็มที่สองจากนี้เราก็จะปล่อยน้ำให้แห้งแบบนี้นะครับให้มันแห้งไปเลยนะครับให้มันแห้งเองทั้งหมดนี่เลยนะครับเมื่อมันแห้งเองปุ๊บ เราก็จะรอให้ใบข้าวเนี่ยมันตั้งแจกกันนะครับ เนี่ยให้มันตั้งแจกกันแบบนี้นะครับเนี่ยให้มันแกนๆแบบนี้นะครับเนี่ยถ้ามันแกนแบบนี้เราเราลูบไปแล้วปั๊บเนี่ยเนี่ยมันแข็งขึ้นมาอย่างเงี้ยได้ก็แปลว่าเราก็จะใส่ปุ๋ยทางดินในลักษณะดินชื้นๆแบบนี้นะครับ เราจะไม่ใส่ปุ๋ยในลักษณะ ดินมีน้ำนะครับเราจะไม่ใส่ปุ๋ยแบบมีน้ำนะครับเราจะไม่ใส่ปุ๋ยมีน้ำแบบนี้นะ หรือว่ามีน้ำแบบนั้นนะครับเราจะไม่ใส่ปุ๋ยแบบนี้แต่เราจะใส่ปุ๋ยในลักษณะดินเฉาะแฉะแบบนี้นะครับนี่ดินเฉาะแฉะแบบนี้นะครับเราจะใส่ปุ๋ยแบบนี้ นะครับ ฉะนั้นตอนนี้ก็แก้ไขด้วยการปล่อยน้ำทิ้งได้อย่างเดียวนะครับอย่าไปขังน้ำนะครับข้าวมะลิปลูกปลายปีห้ามขังน้ำถ้าข้าวใครมีลักษณะใบแบบนี้เพราะมันจะเกิดเชื้อราได้ง่ายนะครับโดยเฉพาะโดยเฉพาะเชื้อราไหม้หนอนม้วนใบหนอนกอนะครับแล้วมันก็จะกลายเป็นตัวพาหะของไวรัสนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะควบคุมข้าวให้มันผ่านเรื่องพวกอันนี้ไปได้ยังไงนะครับ นี่นะครับอันนั้นก็คือเล้าหมูเนาะน้ำมันซึมไหลลงมาฝนมันตกเยอะนะครับก็ตามสภาพนะครับอยู่ด้วยกันก็ต้อง ช่วยเหลือกันไปนะครับโอเคนะครับก็ลักษณะข้าวก็ประมาณนี้นะครับนี่นะครับ โอเคนะครับก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าคนไหนสงสัยอะไรก็เขียนเอานะครับเขียนมาวิธีรักษาวิธีการดูแลก็ ถ้าปล่อยน้ำได้ก็จบครับถ้าปล่อยไม่ได้เตรียมตัวหนอนม้วนใบแล้วก็เชื้อราลงได้เลยแต่ถ้าปล่อยน้ำแห้งอย่างนี้แล้วฉีดยาเชื้อราอะไรเรียบร้อยแล้วก็ทิ้งเลยครับ แล้วเดี๋ยวข้าวมันจะยุบแล้วก็แห้งเหี่ยวแล้วก็ใบกรอบใบเน่าใบเสียลงไปเองนะครับแต่ข้าวก็จะสลัดยอดใหม่ขึ้นมาได้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปเดือดร้อนอะไรนะครับปุ๋ยทางดินก็ไม่ต้องใส่ปุ๋ยทางใบก็ไม่ต้องใส่นะครับเน้นแค่ปล่อยแห้งแล้วก็ฉีดยาตามอาการข้าวที่เป็นนะครับแค่นั้นเองโอเคนะครับไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับ